บทที่เก้าสิบห้า อนุสรณ์สร้างกรรมดี นางผิน แจ่มวิชาสอน ทม เมื่อข้าพเจ้ากลับมาจากภาคอีสานในค่ำคืนวันหนึ่งกำลังคิดจะเขียนหนังสือกฏแห่งกรรม เรื่องที่เก้าสิบห้า เพื่อให้ทันวันวิสาขบูชา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ดังที่เคยปฏิบัติมาแล้วเช่นปีก่อนๆแต่คืนนั้น รู้สึกว่าในร่างกายผิดปกติ หูอื้อเป็นพักๆ คล้ายเมื่อครั้งเด็กๆกระโดดน้ำว่ายเล่นในคลองเมื่อน้ำเข้าหู แต่หนักกว่าคือคิดว่าคงจะเป็นประสาทมากกว่าสิ่งอื่น หรือเป็นเพราะอายุมากอาจเกิดโรคหูตึงขึ้นก็ได้ แต่ที่แปลกก็คือ มิใช่หูอื้อไม่ได้ยินอะไรเลย แต่กลับได้ยินคล้ายเสียงพิณพาทย์ราตโพนเป็นเพลงไทยฟังเยือกเย็นอยู่ภายในหู ไม่รู้ว่าเพลงอะไร รู้แต่ว่าเป็นเพลงไทยโบราณเสียงวังเวงชอบกลบอกไม่ถูก ได้ยินเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆ บางครั้งก็ได้ยินชัด บางครั้งก็แผ่ว ข้าพเจ้าคิดว่าคงเป็นวิทยุกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ ที่ข้างบ้านเขาเปิดฟังรายการเพลงไทย แต่เมื่อลองใช้ฝ่ามือปิดหูทั้งสองข้างก็ยิ่งได้ยินดังชัดขึ้น รู้สึกประหลาดใจที่ไม่เคยได้ยินเช่นนี้มาก่อน นึกแต่ในใจว่าเราฝันไปหรือเปล่า ถ้าไม่ฝัน แล้วเราเป็นโรคอะไร ถ้ายังไม่หายพรุ่งนี้เช้าเห็นจะต้องรีบไปหาหมอที่ชำนาญในทางหูคอจมูกโดยตรง เพื่อจะขอความเห็นว่าเป็นโรคอะไรแน่ จะบอกใครก็ไม่ใช่หมอ ก็กลัวเขาจะหัวเราะว่าเป็นโรคประสาทหรืออุปทาน แม้ตัวเองก็อดขำไม่ได้ นึกว่าสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามวันเวลา เป็นธรรมดา เกิดมีเรื่องแปลกๆ ไม่นึกไม่คิด มันก็ไม่เดือดร้อน เพราะไม่เจ็บปวดรบกวนอะไรมาก แต่แล้วได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์บนโต๊ะเขียนหนังสือดังขึ้น แต่เหมือนอยู่ไกลๆ เกิดคิดหนักใจว่าทีนี้เห็นจะเดือดร้อน เราจะได้ยินแต่คำพูดมาทางโทรศัพท์ได้อย่างไร เมื่อหูอื้อหนัก เมื่อก้อนหินเข้าไปอุดอย่างนี้ จึงรีบพยายามช่วยตัวเองก่อนเหมือนสมัยที่น้ำเข้าหู โดยเอาฝ่ามือปิดหูอัดให้แน่นทั้งสองข้าง ตะแคงหูซ้าย ตะแคงขวา แล้วรีบสะบัดออกเร็วๆ ทำหลายครั้งติดกันเพื่อให้ฝ่ามือ ดูดลมภายในหูออกมาด้วย แต่แล้วก็ดีใจเพราะว่าเมื่อรีบยกฝ่ามือออกจากหูแล้ว ทำให้เกิดเย็นวาบตามฝ่ามือออกมา หูโล่ง กลับได้ยินเสียงเป็นปกติอย่างเดิม เสียงเพลงหายไป ข้าพเจ้าหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นพูดก็ได้ยินว่า อภินเสีย อภินเสียแล้ว ข้าพเจ้าใจหาย ไม่อยากให้เป็นความจริง คิดว่าหูฟังยังไม่ถนัด จึงย้ำถามเพื่อให้แน่ใจว่า หูได้ยินนั้นไม่ผิด แต่แล้วก็ทราบแน่ว่า คุณนายผินแจ่มวิชาสอน ท่านได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว ทำให้ใจหายและก็เศร้าสลดขึ้นมาทันที คุณวิพล กิวานนท์เป็นผู้โทรศัพท์แจ้งให้ทราบ ข้าพเจ้าไม่แน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินทางหูจะเกี่ยวข้องกับการบอกทางโทรศัพท์หรือไม่ เรื่องเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เป็นสิ่งลี้ลับไม่มีเหตุผล ข้าพเจ้าต้องคิดแล้วคิดอีกก็คิดไม่ตก ที่สุดก็ตัดสินใจเขียนขึ้น เพราะคิดแล้วว่าต้องตั้งใจให้เป็นกลาง ไม่สนใจใครติชม คิดว่าข้าพเจ้าไม่เขียน ก็ไม่มีใครรู้ว่ามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น เรื่องก็คงผ่านหายเงียบไป เข้าใจว่าเรื่องนั้นเป็นลางสังหรณ์การจากไปของวิญญาณผู้สร้างกรรมดี เมื่อรู้สึกอย่างไรก็เขียนอย่างนั้น เพราะเป็นเรื่องแปลก ที่บังเกิดขึ้นในระยะใกล้กับเหตุการณ์ที่ทราบข่าวการสูญเสียของผู้ที่มีคุณงามความดียิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง ข้าพเจ้ารู้สึกสะเทือนใจเปรียบเหมือนได้เห็นต้นไม้ใหญ่ที่แตกกิ่งก้านสาขาปกคลุมบริเวณเขตอันกว้างใหญ่ไพศาล ออกดอกออกผลมากมายอยู่บนต้น และผลตกลงใต้ต้นทั่วไป เป็นที่พึ่งของบรรดานกกาและสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้พักอาศัยกินอาศัยนอน เป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา บัดนี้ต้นไม้ต้นนั้นได้โค่นล้มลงเสียแล้ว แต่นี้เราจะไม่ได้พบไม่ได้เห็นอีกต่อไป เมื่อสิ้นร่มไม้ชายคานกกาก็ต้องแตกแยกกันไป ความเสียใจอาลัยหาท่านผู้สร้างกรรมดี ย่อมจะเกิดขึ้นแก่สาธุชนทั่วไป รุ่งขึ้นข้าพเจ้าได้ไปเคารพศพท่านที่บ้านถนนสุขุมวิทพระโขนง ทราบว่าตั้งอยู่ชั้นบนห้องที่ท่านนอนป่วย ซึ่งบรรจุอยู่ในโลงลายทองตั้งไว้บนที่สูง เมื่อจุดธูปแล้วก็นั่งลงทำจิตใจให้สงบ แล้วขอขมาลาโทษเสร็จแล้วก็แผ่ส่วนกุศล หากจะมีบ้างก็เปรียบได้จากแสงหิ่งห้อยกับแสงอาทิตย์ของท่านที่มี แต่ข้าพเจ้าถือการแผ่ส่วนกุศลเป็นหลักปฏิบัติทั่วไป ไม่เลือกชั้นวรรณะ แล้วก็ก้มลงกราบ ทำให้ข้าพเจ้าต้องนึกถึงความดีของท่านที่ผ่านไปแล้วขึ้นมาอีก ได้เคยไปเยี่ยมเยียนขณะที่ท่านป่วยหลายครั้ง ทุกครั้งเมื่อเห็นข้าพเจ้า ท่านพยายามจะพยุงตัวลุกขึ้นนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ขอร้อง อย่าให้ท่านต้องลุกขึ้นมาทรมานเลย หลายครั้งท่านจะต้องถามว่า มีอะไรที่จะให้ท่านช่วยบ้าง ข้าพเจ้าก็จะเรียนท่านว่า ไม่มีอะไรที่จะให้ท่านช่วย เพียงระลึกถึง มาเยี่ยมมาถามถึงอาการป่วยเท่านั้น ข้าพเจ้าหวนคิดถึงครั้งหนึ่งที่ท่านยังไม่ป่วย ท่านได้โทรศัพท์พูดกับข้าพเจ้าด้วยตนเองว่า ได้ข่าวว่าคุณต้องการที่ดิน จะต้องการซื้อฝั่งพระนครหรือฝั่งธนชอบตรงไหน เลือกแล้วหรือยัง ข้าพเจ้าเองฟังแล้วก็งง เพราะไม่ได้คิดว่าจะซื้อที่ดิน จึงถามไปว่า ใครบอกคุณนายเหรอครับ ว่าผมต้องการที่ ท่านบอกมาทางโทรศัพท์ มีคนบอกว่าคุณต้องการที่ ดิฉันจึงถามดูว่าต้องการตรงไหน ข้าพเจ้าบอกไปว่า เป็นพระคุณยิ่ง แต่ผมยังไม่คิด เพราะผมมีบ้านอยู่แล้วไม่เดือดร้อน และขอขอบพระคุณที่คุณนายกรุณาผม อย่าเชื่อใครเลยครับ ผมพอใจเท่าที่ผมมีอยู่แล้ว ข้าพเจ้านึกถึงคำพูดของท่านครั้งนั้น ก็รู้ว่าท่านได้แผ่เมตตากรุณาแก่ข้าพเจ้า ครั้งหนึ่ง ทางสภากาชาดไทยแจ้งมาให้ข้าพเจ้าทราบว่า ทางสภากาชาดไทย ได้ต้อนรับข้าพเจ้าในตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์ ข้าพเจ้าไม่เคยรู้มาก่อน คุณนายผินแจ่มวิชาสอน ท่านได้ขอสิทธิ์ในตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์ให้กับข้าพเจ้า เนื่องจากที่ท่านได้รับบริจาคทรัพย์สินให้แก่สภากาชาดไทย นับเป็นความกรุณาอันสูงยิ่งที่มีต่อข้าพเจ้า ที่ท่านทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลังจากท่านถึงแก่กรรมลง คุณนายกฐิน กุยกานนท์ผู้เป็นบุตรสาวได้มาขอให้ข้าพเจ้าช่วยเรียบเรียงชีวประวัติของท่าน เมื่อรับปากแล้วก็หนักใจ เพราะข้าพเจ้ารู้ตัวดีว่า ความรู้ความสามารถไม่พอที่จะบรรยายให้ซึ้งถึงความดีของท่านที่ได้สร้างสมไว้มากมาย ให้ได้เท่ากับความจริง รู้สึกลำบากใจ เกรงว่าจะทำได้ไม่ดีถึงขนาด กลับจะทำให้ประวัติของท่านขาดตกบกพร่อง ส่วนใจหนึ่งข้าพเจ้าก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติอันสูงยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเรียบเรียงประวัติของผู้ที่เป็นสตรีตัวอย่างนับตั้งแต่เยาว์วัย มีประวัติที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความดี ในยุคนี้หาได้ยาก ข้าพเจ้าอยากพูดว่าท่านเป็นอัจฉริยะหนึ่งในแสนคน หรืออาจจะเป็นหนึ่งในล้านคน ในมนุษย์ที่เกิดมาในประเทศไทยรุ่นเดียวกับท่าน ซึ่งมีความดีพร้อม เป็นประวัติที่งดงามตลอดมา เริ่มต้นแต่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ตลอดจนเป็นพลเมืองดีของชาติไทย ได้สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมให้แก่ชาติ เป็นชาวพุทธที่ดีของศาสนา ได้สร้างถาวรวัตถุตลอดชีวิตของท่าน สร้างกุศลทานบารมีไว้มากมาย ข้าพเจ้ามีความตั้งใจไว้ก่อนนานแล้วว่า จะขอเขียนเรื่องของบุคคลที่ได้สร้างกรรมดีซื่อสัตย์สุจริต ที่มีผู้เคารพนับถือสรรเสริญทั่วไป ไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นใคร จะเป็นผู้ที่ข้าพเจ้ารู้จักหรือไม่รู้จักไม่สำคัญ ขอแต่ท่านได้สร้างความดีเป็นประโยชน์ส่วนรวมต่อไป ข้าพเจ้าจะพยายามขอยกความดีของท่านผู้นั้นเป็นตัวอย่าง ให้ยืนยงคงอยู่ตลอดไปเท่าที่สามารถจะทำได้ เมื่อข้าพเจ้าได้ทราบประวัติของคุณนายผินแจ่มวิชาสอน แล้วทำให้หวนถึงอดีตข้าพเจ้ายังอยู่ในวัยรุ่น เป็นเสมียนออกของหรือชิปปิ้ง เวลานั้นมีเพื่อนอยู่ในกรมศุลกากรหลายท่านชอบพอกันมาก ได้พบเห็นคุณหลวงพินิจโภคากร ในวงเล็บ เง็ก นิงสานนท์ด้วยตนเอง ท่านนั่งอยู่ในห้องกลางชั้นสองของโรงภาษี ครั้งสมัยรัฐบาลเก็บภาษีร้อยชักสาม คนจีนเรียกแปะลั่นซา เมื่อเราขึ้นบันไดใหญ่ไปชั้นสองก็จะมองเห็นห้องกลางก่อน รอบห้องกลางซึ่งแวดล้อมด้วยลูกกรงเป็นกองคลังเงิน เมื่อนำใบสินค้าเข้าไปให้เจ้าพนักงานซึ่งอยู่ในห้องทางขวามือ แผนกตรวจสอบใบสินค้าขาเข้า เมื่อถูกต้องแล้วก็นำไปให้เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ลงนาม แล้วก็ไปชำระเงินที่ห้องกลางช่องรับเงินชำระภาษี แล้วจึงนำใบรับเงินไปออกใบแดง จึงจะไปรับของออกจากท่าเรือได้ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าไปออกของจะเห็นหลวงพินิจโภคากรนั่งดีดลูกคิดนับเงินอยู่ตรงกลางห้อง อายุของท่านในเวลานั้น ถ้าจะพูดกันในปัจจุบันนี้ท่านก็เกษียณอายุราชการไปนานแล้ว ก่อนบ่ายสามโมง ท่านจะปิดบัญชีเรียบร้อย แล้วท่านก็นำเงินไปใส่หีบใส่ถุงนำไปเข้าธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงก์ เป็นประจำทุกวัน ได้ทราบว่าสมัยก่อนนำเงินส่งธนาคารบรรทุกไปทางเรือ เป็นเรือเก๋งสี่แจว มีโปลิสน้ำ หรือศุลการักษ์เป็นพลแจวสี่คน เพราะธนาคารฮ่องกงเซี่ยงไฮ้แบงก์อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและใกล้โรงภาษี ครั้งหนึ่งเรือไปถึงท่าธนาคาร ยังไม่ทันขนเงินขึ้นฝากธนาคาร เห็นจะเป็นเพราะเงินเหรียญบาทน้ำหนักมาก เรือเกิดจมน้ำหมด ทั้งนี้ตกอยู่ในความรับผิดชอบของคุณหลวงพินิจโภคากร แต่คุณหลวงก็ได้จัดการควบคุมให้คนงมขึ้นมาจนครบ ไม่มีขาดจำนวน สมัยนั้นเขาถือว่าเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณหลวงพินิจโภคากรเป็นคนใจดีมีอารมณ์เย็น มีศีลมีสัตย์ไม่เคยโกรธใครว่าใคร มีแต่อบรมสั่งสอนในทางที่ดี และคอยตักเตือนด้วยความเอ็นดู เป็นที่เคารพของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา มีชื่อเสียงว่าเป็นคนซื่อตรงสุจริตตลอดชีวิต งานของท่านไม่เคยด่างพร้อย ประวัติราชการขาวสะอาด ท่านเคยบอกผู้คุ้นเคยว่าอายุมากแล้วอยากจะลาออกพักผ่อนแต่ทางหลวงท่านก็ขอร้อง เมื่อยังแข็งแรงพอจะไปทำงานได้ ก็ขอให้ช่วยราชการทำงานต่อไปก่อน นี่ก็มองเห็นได้ว่า ท่านมีความซื่อสัตย์มั่นคงตลอดมาเป็นหลักประกัน จนเป็นที่ไว้วางใจในทางราชการ หลวงพินิจโภคากรท่านเป็นคนละเอียดมีปฏิภาณดี ขยันเอาใจใส่หน้าที่การงาน ไม่ทะเยอทะยาน ตอนอายุมากการปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่บกพร่อง เมื่อท่านกลับจากนับเงินส่งธนาคารแล้วถึงเวลาเลิกงานก่อนจะกลับบ้าน ด้วยความไม่ประมาทท่านต้องเที่ยวตรวจดูหีบกำปั่นที่ใส่เงินหลวง ใส่กุญแจเรียบร้อยหรือไม่ และตรวจดูตามโต๊ะลิ้นชักของพวกเสมียนพนักงานฝ่ายการเงิน ว่าใครจะลืมกุญแจบ้าง เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะฉีกปฏิทินรายวันที่แขวนอยู่ในห้องในวันนั้นใส่กระเป๋าไว้กันลืม แล้วจึงกลับบ้าน เมื่อไปบ้านแล้วล้วงกระเป๋าไม่พบปฏิทินรายวันที่ฉีกอยู่ในกระเป๋า ก็นึกได้ว่าวันนั้นท่านลืมตรวจดูความเรียบร้อย ท่านก็จะรีบกลับมาที่โรงภาษีด่วน แล้วก็ขึ้นไปตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง เหตุเพราะหลังจากบ่ายสองโมงครึ่ง เงินที่ผู้นำมาชำระค่าภาษีจะต้องลงบัญชีวันใหม่ เพราะเข้าธนาคารไม่ทัน และท่านก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการเงิน ท่านอยู่กับกองเงินตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แม้อายุจะมากราชการก็ยังคงต้องการ คุณนายผินแจ่มวิชาสอนเป็นบุตรสาวของหลวงพินิจโภคากร ชี้ให้เห็นว่าท่านได้เกิดมาในชาติตระกูลที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยกย่องของบุคคลทั่วไป ในความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ และมีความขยันในการงาน ข้าพเจ้าได้เคยพบคุณนายผินแจ่มวิชาสอนที่บ้าน ทุกครั้งก็ไม่เคยเห็นว่าว่างเว้นจากการทำงาน บางครั้งใกล้ตรุษศาสตร์ ท่านก็ใช้ไม้พาย ลงมือกวนขนมด้วยตนเอง ซึ่งใช้กระทะใหญ่ ทั้งทำบุญและแจก ข้าพเจ้าก็มีส่วนได้รับทุกฤดูกาล แม้แต่เวลาท่านป่วยไข้ก็มิได้ละเว้นความขยัน แต่สิ่งที่ซาบซึ้งในความดีของท่านก่อนจะจากโลกนี้ไป ได้ทราบเมื่อท่านป่วยมาก ท่านก็ยังห่วงถึงการสร้างบุญสร้างกุศลที่ท่านได้เคยปฏิบัติประจำมาแล้ว ท่านได้ขอร้องบุตรสาวให้ปฏิบัติต่อไปเช่นเดียวกันกับท่าน เมื่อยังมีชีวิต เห็นได้ว่าจิตใจของท่านสูงด้วยการสร้างบุญกุศล บัดนี้ตัวท่านได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ความดีของท่านที่ยังยืนยงคงอยู่ เป็นที่ยกย่องของผู้ที่รู้เห็นตลอดไปไม่สิ้นสุด แม้วิญญาณของท่านจะได้ไปเสวยสุขพ้นจากความวุ่นวายของพวกมนุษย์ที่หนาแน่นด้วยกิเลสตัณหา คอยเอารัดเอาเปรียบ คอยแข่งแย่งชิงดีเห็นแก่ตัว ประวัติความดีของท่านเริ่มตั้งแต่เด็กจนรุ่งเรืองตลอดมา คงยืนเด่นยากที่จะหาใครที่สามารถจะเทียบได้ ข้าพเจ้าคิดว่าในเมืองมนุษย์และประชาชนทั้งหลายพากันอาลัยในความดีของท่าน เทวดาทั้งหลายก็พากันยกย่องสรรเสริญ ประตูสวรรค์เปิดไว้คอยรับท่าน ข้าพเจ้ามีความเลื่อมใสศรัทธาในชีวิตประวัติของท่านมาก จึงอยากจะนำเข้าในชุดกฏแห่งกรรมเพื่อเป็นอนุสรณ์ถาวรต่อไป ชีวประวัติอนุสรณ์ของท่านที่ข้าพเจ้าได้เรียบเรียงขึ้น หากมีข้อความผิดตกบกพร่องประการใดก็ดีข้าพเจ้าขอรับผิดแต่ผู้เดียว เพราะตัวรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเขียนได้ดีไม่เท่าความเป็นจริง และขออภัยต่อท่านผู้รู้ด้วย ก่อนที่จะเริ่มลงมือเขียนประวัติของท่าน ข้าพเจ้าได้จุดธูปบอกกล่าวขอวิญญาณของท่านมาดลใจ ให้นึกถึงที่ท่านได้เคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังบางตอน เมื่อท่านยังไม่ป่วย เหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าข้าพเจ้าจะเป็นผู้เรียบเรียงประวัติของท่าน หากข้าพเจ้าจะหลงลืมบางตอนมิได้หยิบยกขึ้นมากล่าว ก็ขอวิญญาณของท่านอันอุดมสมบูรณ์ด้วยเบญจกุศลบารมี จงกรุณาอภัยให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์พญาอนุมานราชธน ท่านอาจารย์ที่เคารพนับถืออันสูงยิ่ง ที่ได้กรุณาให้ความรู้อันสูงค่าแก่ข้าพเจ้า และขุนการจนะสุงกากรอดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมศุลกากร ผู้เป็นเพื่อนที่รักนับถือ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโรงภาษีสมัยร้อยชักสามบางอย่าง ที่ข้าพเจ้ายังไม่รู้ เป็นพระคุณที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะลืมได้ นางแจ่มวิชาสอนวงเล็บผินนิยมเหตุ เกิดที่เรือนแพ หน้าวัดสุวรรณอำเภอคลองสานจังหวัดธนบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สามสิบสี่ ตรงกับวันขึ้นสิบค่ำเดือนหกปีเถาะ ในตระกูล นิงสานนท์ หลวงพินิจโภคากรและนางพุกเป็นบิดามารดา เมื่ออายุได้สามขวบมารดาก็ถึงแก่กรรมจึงต้องอยู่กับบิดาและมารดาเลี้ยง บิดาได้หาแม่นมมาคอยเลี้ยงดู แม่นมชื่อยิ้ม เด็กเรียกแม่นมผู้นี้ว่าแม่หลังแพร นางแจ่มวิชาสอนมีนิสัยขยัน และปัญญาไวมาแต่เด็กๆคอยจดจำงานของผู้ใหญ่ พออายุประมาณหกเจ็ดขวบก็สามารถออกช่วยงานจัดหมากพลูบุหรี่และจัดดอกไม้ได้อย่างเรียบร้อยไม่แพ้ผู้ใหญ่ ทั้งสามารถทำกับข้าว จัดสำรับ ได้แต่อายุยังน้อย เป็นเด็กที่ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่า เกิดจากนิสัยที่ไม่มีใครคอยบังคับเป็นความรู้สึกเกิดจากตัวเอง ทำทุกอย่างที่เห็นว่าเกิดประโยชน์ แม้แต่เวลาอาบน้ำเมื่อเห็นสิ่งใดลอยน้ำมา เช่น ไม้ลอยมาก็จะเก็บไว้แล้วจักทำฟืน ถ่านลอยมาก็เก็บไว้หุงข้าวต้ม เมื่อเห็นเข่งไม้ไผ่ลอยมาก็เก็บขึ้นมาตัดเหลาทำเป็นไม้กลัด นำไปขายในตลาด เมื่อมีเวลาก็หยอดดินสอพองขาย เมื่อว่างก็เก็บผักบุ้งนำมามัดเป็นกำแล้วก็นำไปขายในตลาด เมื่อไปเห็นช่างตัดเสื้อและช่างปักลายเย็บสบงและผ้ากราบในตลาด ก็เกิดมีความสนใจไปยืนพิจารณาดู แล้วก็พยายามจดจำเอาไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เอาอย่างที่จำมาลองทำดู ก็สามารถทำได้ และเมื่อสามารถปักลวดลายสวยๆลงบนผ้าได้แล้ว ก็ได้ไปรับผ้ากราบ และก็สบงมาเย็บเป็นรายได้ ชีวิตของเด็กหญิงร่างเล็กอายุน้อยมีความขยันทำงานเกินตัวไม่ยอมอยู่ว่าง บิดาเห็นทำงานของบุตรสาวก็สงสารจึงพาไปฝากไว้กับพี่สาวผู้เป็นป้าของเด็กชื่อทองคำนิงสานนท์อยู่เรือนแพที่ท่าโรงยาเก่า ปากคลองตลาด ริมน้ำเจ้าพระยา คุณป้าทองคำเป็นคนมีระเบียบ มีเวลาทำงาน มีเวลาพักผ่อนฝึกเด็กที่อยู่กับท่านทุกคน เช้าขึ้นก็ต้องถักหมวกไหมพรมสำหรับเด็กเล็กคนละใบก่อนจึงจะได้กินอาหารเช้า หลังจากกินอาหารเช้าแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานตามที่ตนถนัด หรือใครจะประดิษฐ์อะไรขึ้นเอง แล้วนำไปฝากขายเพื่อแบ่งเป็นรายได้ส่วนตัว ด้วยเหตุนี้เด็กที่อยู่กับคุณป้าทองคำจึงขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อตนเอง และได้ความรู้ไปด้วย เด็กหญิงผินเป็นผู้ที่ทำงานได้เร็วและเรียบร้อยแล้วก็สะอาดเป็นเยี่ยม คุณป้าทองคำรักและชมเชยอยู่เสมอ ต่อมาไม่นาน บิดารับกลับไปอยู่ที่เรือนแพ เด็กไม่ชอบอยู่นิ่งก็ลงเรือพายไปเที่ยวขายขนมตามคุ้งน้ำในเวลาค่ำคืน มีกระจับถั่วต้มถั่วดำสาคูเปียกและขนมอื่นๆที่พอจะสามารถทำขายได้ เมื่ออยู่เรือนแพกับมารดาเลี้ยงได้ไม่นาน บิดาก็นำไปถวายตัวอยู่ในวังสมเด็จกรมพระจักรพรรดิพงศ์ คือพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชในหลวงรัชกาลที่ห้า เวลานั้นเด็กหญิงผินมีอายุย่างเข้าสิบขวบ แต่อยู่ไม่นานสมเด็จกรมพระท่านก็สิ้นพระชน บิดาต้องรับกลับมาอยู่กับมารดาเลี้ยงที่เรือนแพอย่างเดิม ตอนนี้บิดาได้ย้ายไปอยู่ที่ถนนสุรวงศ์ในพระนคร นานๆบิดาก็จะนำเงินมาให้ใช้จ่ายสักครั้งหนึ่ง เมื่ออยู่กับมารดาเลี้ยงก็ทำงานตามนิสัยเดิม อยู่นิ่งไม่ได้ หน้าแตงโมก็ขายแตงโม ลงเรือขายผลไม้แล้วก็ทำขนมขายรวมทั้งรับผ้ามาเย็บ ต่อมามารดาเลี้ยงเห็นว่าการอยู่เรือนแพริมฝั่งเจ้าพระยาต่อไปไม่เหมาะ เพราะบ้านเมืองเจริญ เรือไฟแล่นขึ้นล่องในท้องน้ำเจ้าพระยามากขึ้น ทำให้เรือนแพจอดอยู่ริมฝั่งหาความสงบไม่ได้ มารดาเลี้ยงจึงได้จัดการขายเรือนแพ ขึ้นไปซื้อที่ปลูกบ้านอยู่บนบก ห่างจากลำน้ำเจ้าพระยา แต่เมื่อถึงหน้าแล้งก็เกิดอัตคัดน้ำ บ่อตามบ้านและสระน้ำตามวัดแห้ง เมื่อขาดแคลนน้ำเด็กหญิงก็ต้องไปหาบน้ำที่ท่าใส่ตุ่มเท่าที่มีอยู่ในบ้านจนเต็ม คราวใดฝนตกลงมาไม่ว่าดึกดื่นค่ำคืนก็รีบลุกขึ้นมารองน้ำฝนทันที และมีความดีใจที่ได้ใช้น้ำฝนเพราะสะอาดกว่าใช้น้ำท่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยสี่สิบห้า เด็กหญิงผินอายุย่างเข้าสิบเอ็ดขวบ คุณป้าทองคำได้พาไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรี พร้อมกับจัดการตัดและโกนจุก ผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบมีพิธีมาก นิยมพาลูกหลานไปตัดจุกที่พระพุทธบาท พวกที่ไม่สามารถจะไปถึงพระพุทธบาทได้ ก็ไปตัดจุกที่โบสถ์พราหมณ์ในพระนคร เพราะสมัยนั้นการเดินทางไปพระพุทธบาทต้องแรมคืนแรมวัน ลำบากไม่สะดวกเหมือนทุกวันนี้ ป่าทางพระพุทธบาทยังเป็นดงดิบ ชุกชุมทั้งสัตว์ร้ายและไข้ป่า จึงมีผู้คนไปตัดจุกทางพระพุทธบาทไม่มาก การโกนจุกถือเป็นประเพณีของชาวไทยภาคกลาง สมัยปู่ย่าตายายเด็กๆทั้งชายหญิง ทั้งเจ้านายชั้นสูงตลอดจนถึงประชาชน ต้องผ่านการไว้จุกมาก่อน นี่เป็นชีวประวัติของเด็กหญิงที่มีความขยัน มีนิสัยรักการงาน มีความรอบรู้ในกิจการบ้านเรือน การครัว และการฝีมือ พยายามฝึกฝนตนเองเพราะมีใจรักงาน มีจิตใจเข้มแข็ง หนักแน่น มั่นคง และเป็นคนใจบุญ ไม่ยอมทำบาปแม้วัยเด็กจะอยู่ริมน้ำ แต่ก็ไม่ยอมช้อนกุ้งช้อนปลา ไม่ว่าจะนำมาปรุงอาหาร หรือเพื่อความสนุกสนานตามนิสัยของเด็กทั่วไป นี่ก็แสดงถึงนิสัยดี มีศีลธรรม เรียบร้อย อ่อนโยน รักษาความสะอาด มีศีลมีสัตย์พูดจริงทำจริง แม้จะเป็นเด็กก็มีผู้ยำเกรง เพราะความดี ทำสิ่งใดก็มีเหตุผล ตัดสินใจในทางถูกทางดีมีประโยชน์ ไม่เคยนำความเดือดร้อนมาสู่ผู้ใด ควรแก่การยกย่อง หาไม่ได้ในเด็กรุ่นเดียวกัน